ขณะนี้ก็อยู่ในสวนพุทราเนาะค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นพุทราค่ะ ลักษณะของต้นพุทราก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะ ตอก็สิใหญ่ๆแน่เพราะว่ามีอายุหลายปีค่ะ เราก็ได้ทำการตัดทุกๆปีนะคะ นี่มาเบิ่งลูกพุทรากันค่ะ ว่าพุทราสิมีหน้าตาแบบใดนี่ค่ะ เป็นลูกแบบนี้ค่ะ ตูดแหลมๆอันนี้พุทราสุโขทัยนะคะ หรืออาจสิเรียกว่าพุทราพันธุ์แหลมทองนะคะ พี่น้องคะ ลักษณะกิ่งก้านก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ นี่รูปสิเป็นจั่งซี้ล่ะ ตูดแหลมๆนะคะ อ่า บางที่บางพื้นที่อาจสิบ่เคยเห็นนะคะ เพราะว่า อ่า บ่ได้ ส่งออกหลายปานนั้นค่ะสำหรับพุทราเพราะว่าพุทราชนิดนี้มันสิอยู่บ่ได้โดนค่ะพี่น้องคะ ประมาณมื้อสองมื้อนี่ก็สิเหลืองแล้วค่ะ มันก็สิแดงแล้ว แต่ถ้าเอาใส่ตู้เย็นไว้ก็สิอยู่ได้โดนอยู่ค่ะ แต่ถ้าบ่ใส่ตู้เย็นก็สิเหลืองค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งในสวนค่ะ บรรยากาศในสวนก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ โล่งค่ะข้างล่างที่มันโล่งเพราะว่า อ่า กิ่งพุทรานี่มันปกคลุมเนาะค่ะ หญ้ามันก็สิตุ้ยไปค่ะหญ้าพี่น้องคะอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ นี่ ให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบๆนะคะสำหรับสวนพุทรา ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงเก็บเกี่ยวพุทราเนาะค่ะ ก็สิเก็บเกี่ยวอยู่ประมาณช่วงหน้าหนาวค่ะ ประมาณเดือน อ่า พฤศจิกา ธันวา มกรา ก็สิกุมภา บางเที่ยก็สิเลยไปมีนาเนาะค่ะ ลางเที่ยมีนาก็อาจสิบ่ได้แล้ว ผลผลิตก็สิบ่ได้แล้ว ถ้าฝนมาเร็วเนาะค่ะ ฝนมาเร็วก็อาจสิเกิดปัญหากับศัตรูของพุทรานะคะ พวกหนอนพวกหยังเนาะค่ะพี่น้อง บางต้นก็สิกิ่งสูงนะคะ ต้นนี้หัวก็แตก มันสิมีทั้งพันธุ์ อ่า แหลมทองเนาะค่ะ แล้วก็พุทรา เขาเอิ้นพุทราสามรสนะคะ ปลูกอยู่ในต้นเดียวกันเนี่ยค่ะ เพื่อสิล่อแมลงนะคะ มันก็เป็นเคล็ดลับของชาวสวนนะคะ เบิ่งตอค่ะ ตอใหญ่ใหญ่พี่น้อง เป็นสิบสิบปีค่ะ อายุของพุทรา บ่แม่นว่าปลูกเที่ยเดียว แล้วก็ ให้มันใหญ่ไปบ่เฮ็ดอิหยังกับมันค่ะ เราต้องตัด แต่งกิ่งตัด กิ่งมันออกทุกปีทุกปีค่ะ ให้มันแตกกิ่งใหม่นะคะ บางกิ่ง บางกิ่งมันก็สิโน้มลงหลาย เราก็ต้องใช้ไม้ในการค้ำไว้ ค้ำพี่น้อง ค้ำกิ่งมันไว้บ่ให้มันอันนั้นลงมาคัก เวลาเก็บมันสิเก็บยากจ้ะ
นี่ค่ะผลผลิตในสวน